เอาให้ด้วย
<laughs>
มามาดิ
เอาเผื่อกูด้วยเฮ้ย โย่นี่คือ Minecraft แต่ทุกครั้งที่ผมฆ่าม็อบเนี่ยจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นแบบนี้ดีละ เฮ้ยมันเอาอีกแล้ว <laughs> และด้วยสิ่งปลูกสร้างที่เกิดแบบสุ่มเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ผมสามารถที่จะจบ Minecraft ได้ง่ายขึ้นหรือมันจะทำให้มันวุ่นวายและวายป่วงกว่าเดิมป่ะเราไปหาคำตอบกันเราจะเริ่มจากการตัดต้นไม้ก่อนเว้ย ต่อไปก็อาหาร
ดิ
เอาให้ด้วยเอาเผื่อกูด้วยเฮ้ย
มามาดิ
เฮ้ยมึงหันหลังมาดูดิเพื่อน
โคตรจะเบิ่ม
เฮ้ย
ทำไมมันเป็นเงี้ย มันจะมีอะไรให้เรารู้ไหมอะทำไมมันแรงเงียบๆไม่เหมือนไม่มีตัวอะไรเลยอะ
มันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีกล่องไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยมี spawner มี spawner มี
spawner แล้ว
spawner
เดี๋ยวแถวนี้ก็ระเบิดเลย
ไม่แต่ถ้ามันสว่างมันก็ไม่เกิดไงเฮ้ยนี่นี่เหล็กเหล็กเหล็กอยู่ตรงนี้เนี่ย
Surprise, motherfucker.
เห็นไหมโอ้ ช่วยด้วย ที่กูจะตายแล้ว
ตาย
แล้วไหนอาหาร
กูขึ้นไปฆ่าวัวข้างบนก่อนแล้วกัน โอ้ย
อุ้ย
นี่ไง
แล้วได้ของดีด้วยประเด็นอะ
ปุ๊บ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 ได้มาอะไรกูกูไม่ได้อะไรเลยเฮ้ย
เอาแค่เราแบบ เดียว
creeper ไอ้ปาล์มดีๆเฮ้ยดีๆมันแค่ creeper ไอ้ปาล์ม
เออ
เฮ้อหลังกู
อ๋อแล้วออกไปล่าสัตว์ต่อเว้ย stronghold ผมมานี่เราจบเกมได้เลยเนี่ย
มาบ้าน
แต่มันโอ้ย เฮ้ยแมนชั่นไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรมาเมื่อกี้มันเบลอหรือว่าเธอไม่ชัดเจนวะขออนุญาตเอาเหล็กที่ไม่รู้ของใครนะครับครับชุดเกราะปกป้องทรัพย์สินและร่างกายกัน ขอร้องแค่แบบอย่าตอนอยู่ในเหมืองแล้วมัน อีกกู กู <laughs> พูดไม่ทันขาดคำเราต้องใช้ไหมวิเลเจอร์อะเอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน
เฮ้ย creeper อยู่ข้างหน้ากูเฮ้
กูมาแล้วกูมาแล้ว
อ
รอไว้เรือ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  เฮ้ยเฮ้ยพีระมิดพีระมิดพีระมิดของกูเต็มแล้วเพื่อน <laughs> ของกูเต็มแล้วเออ
อุ้ย
นอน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 
นอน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 
นอนดินอนดิไอ้ปาล์ม creeper ปาล์มปาล์มตื่นก่อน
นอนแล้วไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
อย่าเลยเว้ย พาแม่งแล้วจะอะไรเกิดอีกปะเนี่ยดีดีดิ เฮ้ยไอ้
อ้า
เนี่ยโอ้โห
มาได้ทันเวลาพอดี
โอ้ ยเกิดอะไรรัวแท้
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้อ
โอ้ยคมกู
อ้ออ้อ อะไรเนี่ยอ้า
คมกู โอ้ยเชี่ยนี่มันอะไรเนี่ยโอ้ขอไปตั้งหลักที่หมู่บ้านก่อนแล้วกันจะไม่ตีอะไรละเพื่อเธอจะไม่ตีอะไรละตอนเนี้ยขอเตียงหน่อยนะครับ
ตายแล้วซอมบี้
โอ้โห มึงอยู่บนหลังคาเอ้ยอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมน่ะ
เอ้ยเออผมหมู่บ้านเพิ่งเกิด
มีหมู่หมู่บ้านหมู่บ้านก็เกิดได้ด้วยเหรอแล้วเกิดกันแบบ
ไอ้ป้าบ้านกู
ขอเตียงนี้เลยนะ
ว่าแรนดอมจัดเลยอ่ะโคตรมั่วไอ้ปลาเอาดาบไหมเพื่อน
เอามาดิ
แต่ว่าดาบนี้มัน
พร้อมจะไปกันต่อหรือยัง
เดี๋ยวนะ
เอ้ย
ไม่ใช่กูนะนั่นแหละ
เฮ้ยมันมาได้ไงเนี่ย
เอ้ย
มันขึ้นมาบนบนผืนดินดิแล้วมันก็รู้
ผืนดิน
ไอเฮีย มึงต้องมาดู
ของเด็ดเหรอ ในผืนเอ้
มันวิ่งมาแล้ว
ยไอ้ได้เลยได้เลยได้ของกูของกูเอาแล้วขอขอขอดูด้วยขอดูด้วยขอดูด้วย มาแล้วมาแล้ว speedrun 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 ขอฉันเถอะนะอะไรท่านะ
ยิงกูยิงกูยิงยิง อืม
เออ ไม่นะอะไรท่าฉัน กูค้าของใหม่ละกูไม่อยากฆ่าอะไรเลยตอนเนี้ยแค่นี้ก็แบบ ไม่ไม่ไหวแล้วแค่นี้ก็สำรวจไม่หวั่นไม่ไหวแล้วทำไมมันแลยากกว่าที่กูคิดวะเนี่ย
ไปไล่เหี้ย
เอาของมาให้ด้วยที่เบสมาฝากด้วย
มามันที่ปลอดภัยก่อนมันที่ปลอดภัยก่อน
เอ้ยมันควรจะเป็นของกูสิวะ
<laughs>
กูเราไปตั้งต้นใหม่ที่อื่นไหม
เป็นความคิดที่ดี
ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเออทีละตัวทีละตัวทีละตัวเว้ยต้องไปทีละตัว
เราจะธนูยังไง
ดีสั่นอย่างหัว
มาแล้วโอ้
เกือบแดกกูไปแล้วกำแพงเนี่ย
เราจะ raid bastion ก่อนเราต้อง raid ทีละอย่างเว้ย โอ้กูได้กูได้เสื้อเพชรใส่แล้วเอาทองไปทำไมนะ
ก็ <laughs>
เป็นคำถามที่ดี
เฮ้ยเฮ้ย netherite เออ ไอแมนชั่นในตรงนี้มันไหม้หมดแล้วอ่ะเพื่อนอุ้ยมันกระตุกจริงไอ้ bastion กับไอ้นี่เกิดพร้อมกันแม่งเป็นสิ่งต้องห้ามเลยว่ะในระหว่างที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวยจู่ๆก็มีปาล์มอีกคนปรากฏตัวขึ้นไอ้ปาล์มตัวจริงมันอันนี้ปาล์มตัวจริงจะเป็นแขนเล็กไอ้ปาล์มตัวปลอมแขนใหญ่
ไอ้เหี้ยเราวิ่งตามกูดิ สิกเตรียมนะสิกสิกหยุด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 
ครับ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  เยี่ยม
อ่ะสิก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 เอาแบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกันทุกคน ตัวแตก
ไอ้นี่มัน
ไปทำงานละ
เฮ้ยอีกกูอีกแล้ว เฮ้ยเองอย่าป่วนดีอย่าป่วนดิเด็กก็เชือดแม่งอีกสักทีหรอกมั้งไงแค่ปาล์มตัวเดียวมันก็ปวดหัวพอแล้วแต่กูบอกเลยนะว่าถ้าจะไปฆ่าอะไรไปฆ่าไกลๆนะ ไปฆ่าไกลๆเลยนะ
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
เออเว้นไว้สักที่นึงระหว่างนี้กูจะออกไป ล่าของเพิ่มแล้วนะ โอ้ยเมื่อไหร่จะหายตกใจวะจริงๆเฮ้ยใครเขาทำอะไรเนี่ยน้องเฮ้ยแม่ง ไอ้มันกวนและไอ้ปามึงดูแลน้องหน่อยดิ หลังเหลือเกิน
กูฆ่าไปกี่ตัวก็ไม่มีตัวไม่มีอะไรโผล่เลยวะดีจัง
ดีละ เฮ้ยมาเอาอีกแล้ว
<laughs>
ไม่เอาไม่เอาอันนี้แล้วแต่ถ้ารูท End City ได้แล้วรอดกลับมา คิวเลยนะ แต่ต้องต้องต้องย้ำนะว่าต้องรอดกลับมา
จริง รอดไงอ่ะ <laughs>
ตอนนี้ก็ต้องทำบล็อกเยอะๆกันเพื่อเอาไว้ใช้ในการพิชิต End City ตรงเรือไม่น่าจะมี shulker เยอะแล้วประเด็นคือเราก็ห้ามตีมันด้วยเว้ยเพราะว่าถ้าเราตี shulker ตอนที่ในที่อยู่ใน End City แล้วอยู่ดีๆแม่งเสกมาเพิ่มอ่ะ
เรียบร้อย
ตาย
จบไม่ต้องรู้ไม่ทำอะไรละ
จริงๆนั้นการที่เราฆ่าแล้วได้ structure นี่เท่ากับว่าเราห้ามฆ่าซะงั้นนะเนี่ยบล็อกอุดมันได้ไหมอ่ะ อุ้ยที่ขุดเพชร ต้องเป็นมังสวิรัติละช็อตเนี้ยและอีกอย่างหนึ่งเว้ยคือถ้าเราปลูกแครอทใช่ไหมกูมี bone meal เว้ย อ๋อเออว่าเราเอาแครอทไปใส่กับทองก็ได้นี่ว่าเรามีทองเยอะนี่แล้วแครอททองมันให้อาหารโคตรเยอะนี่
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปออกไปล่าสัตว์ไกลๆว่ะต้องเว้นระยะหน่อยนึงโอเคเฮ้ยโอ้โหหมู่บ้านเดี๋ยวต้องโดแครอทออกมาให้หมดกัน
ก็ได้เบ็ดตกปลามาแล้วก็คือกูนั่งปั๊มปลาอยู่
ดีเยี่ยม
แต่มีเตาเผาไหม
มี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 ข้างบนมีเยอะเลยให้ทำเป็นเตาไอ้นี่ไหมล่ะเตาแบบว่าไว้ปิ้งอาหารอ่ะจะได้ปิ้งไวขึ้น
ก็ดีนะใช้อะไรนะดินโปะ
ไม่ใช่ดีนะชิโน่ไอ้นี่ไม่เคยจำเลยอ่ะกูจะออกไปล่าของเพิ่มนะเอ้ยอันนี้คือมันเกิดเองใช่ปะของแท้มันก็ต้องดีกว่าของปลอมปะวะฟางข้าวฟางข้าว
<laughs>
ตอนนี้อาหารน่าจะพอละได้ฟางข้าวมานี่น่าจะหวานละเฮ้ยเฮ้ยสมุดสมุด เอามาเลยเฮ้ยโต๊ะเอ้ยไอโต๊ะนี้มันไม่ได้เฮ้ยเอามาก่อนแล้วกันเพราะว่าอาจจะได้เอาไปใช้ train เอ็น พี ซี เฮ้ยไอ ไอ้น้องไอ้นั่นมันตามกูมาเหรอเนี่ยไม่เข้าไป loot เอ้ย โอ้ กูสาวพีระมิดไว้ loot อันสุดท้ายแม่งเอ้ย โอ้ไม่เอาบาชั่นโอ้หายแล้วกูไม่อยากฆ่ามันเลยวะคือกูจะนอนอ่ะกลัวว่ามันจะแบบเสกอะไรออกมาอีกอ่ะ นั่นหมู่บ้าน ปึ๊บหมู่บ้านนี้มีอะไรให้ loot กูจะเสี่ยงชีวิตเข้าไปในบาชั่น ใจเย็นใจเย็น ก่อนอื่นกูขอดับลาวาตรงนี้ให้หมดก่อนด้วยน้ำแม่งเอ้ยมันมีที่เกิดแมกมาต้องทุบทิ้งว่ะ คือฉันแค่อยากได้ของนะฉันขอของแล้วนายช่วยไปเลยได้ไหมฉันไม่อยากฆ่านายด้วยแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บวิ่งมารู้อย่างเร็วๆหุยหุยหุยกอเพชรหุยหุยเฮ้ยเอ้ยของเต็มกอเพชรกอเพชรกอเพชร หมวกเพชรหมวกเพชรกูวิ่งบนละกูวิ่งบนละแม่งเหมือนเล่น challenge แบบว่าห้ามฆ่ามอนแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
แบบว่าชนะ Minecraft โดยห้ามการข้ามห้าม ทุถุย นี่เท่าไรนี่เท่าไรอ่าฮะอ่าฮะอ่าอย่าตีฉันปล่อยฉันไปแล้ว ดาบเพชรดาบเพชรดาบเพชรกูได้ดาบเพชรมาเพียบเลยไปละเอาแค่นี้ก็ได้วะ โอ้โอ้โอ้ตั้งหลักก่อนแต่ฉันอยากได้บล็อกทองตรงนั้น อย่างที่ทุกคนรู้กันตอนนี้การฆ่าไม่ใช่ทางของเอ้ยไอ้ไอ้นี่มันลงมา loot ของพี่เอ้ยปล่อยแม่งเลยกูขังด้วย
เฮ้ย
ดีมากน้องล่อมันไว้ พี่จะเอาบล็อกทองละพี่จะไปแล้วไปจากที่นี่กูไม่อยู่แล้วใช้ เอ็น พี ซี ที่อยู่ในอีกูใช่ไหมทำเป็นที่แลก emerald แล้วอีกตัวหนึ่งไว้แลกสมุด infinity อ่ะกูได้บล็อกทองมาสิบสองบล็อกกับขนมปังแบบสอง stack นี่ไงกูได้เสื้อ netherite ใส่แล้วอู้หู รู้สึกดาบเพชรกูจะหายไปอันหนึ่งไม่ต้องสืบหรอกเอาจริง
<laughs>
นี่เออกูเอาบล็อกทองไปทำ แอปเปิลทองหมดเลยนะอาหารน่าจะไม่ใช่ปัญหาแล้วตอนนี้คือปัญหาคือเราจะฆ่ามังกรไหวไหม นอนไหมนั่นน้องไม่เอาดาบไปถือสองเล่มเลยเยี่ยมไปคิริโตะเลยงั้นกูขอ
ตัวก็เพชรไปครึ่งตัวละ
ขอรองเท้านั่น้
โอ กางเกงกูได้ protection สี่เลยเหรอ
หรอ enchant กูโคตรกระจอกเลยว่ะตอนนี้คือขาดแค่ธนู infinity ละถ้ามีธนู infinity คือจบกูแค่นี้เดี๋ยวกูลงไปเยี่ยม เอ็น พี ซี อีกลูกันนะ จับมันเรียนปริญญาเอา infinity มาให้กู
อืม
ฟัง infinity
สมบัติเต็มเลยนี่หว่า
ไม่มีอะไรน้องเองอย่ามาขัดขวางกันหา infinity เลยเฮ้ยอย่าทุบทุบทำไมเนี่ย Sharpness สี่เชี่ยมันก็ดีอะแต่ว่า ไม่เอา กูอยากได้ธนู กูอยากได้ infinity power ห้า ไม่เอา ไม่เอา infinity สิวะ โอ้ย มันเอาแต่ของแบบว่าดีๆ ที่กูไม่ได้อยากได้อะ กูขอแค่ infinity พี่มันยากตรงไหนวะ เฮ้ย มัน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 เหมือนจะไม่มาให้กูอะ infinity อะ ต้องให้มันอยู่ที่ y สี่สิบ ถึงจะมีโอกาสขึ้น ใช่หรอ งั้นมึงลงไปอีกห้าบล็อกพี่จะสอดทฤษฎีของเองนะ นานามิ ขอให้มันถูกเถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ข้างบนเล่นอะไรอ่ะ มันเอาลาวามา มันเล่นไม่ซื่อแล้วอย่างเงี้ย
<laughs> อะไรไอ obsidian เหรอได้แล้ว
Two thousand years later.
กูไม่เรื่องมากแล้ว มึงเอาอะไรมาก็ได้ตอนนี้ ขอให้กูได้ใช้บริการมึงบ้างเหอะ ไม่ใช่ละ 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 ไอ้ ไอ้น้องมันเกรียนเกิน โหแล้วดูดิแล้วแล้วแล้วซอมบี้แม่งเลยลงมารวมกับวิลเลเจอร์กูเลยเนี่ยอะ ขนมปัง เออโยนขนมปังให้มันดิเผื่อมันอารมณ์ดีขึ้น อ่ะ สักสักวิธีนึงอ่ะอะต้องมันต้องมาแล้วแหละ กูนั่งทุบไปประมาณร้อยกว่าบล็อกแล้วตอนเนี้ย โอ้ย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 
มึงตามมาทำไมเนี่ย
มันเลิกตามกูไปตามเมืองแทนละ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้วปาล์ม infinity เว้ย
มีแรกปะเนี่ย
มีมีมีเอาปะเฮ้ย แต่ว่า emerald กูน่าจะไม่พอแลกสองอันอ่ะ กูน่าจะต้องทำให้มันกลายเป็นซอมบี้ก่อนวะแต่กูต้องแลกไว้อันนึงก่อนมันจะได้ไม่หาย
อืม
เฮ้ย แล้วเมแมนชั่นเกิดตรงบ้านเราอีกสองอันเหรอเนี่ย
อย่างนั้นนะ
กูว่าแล้วทำไมมัน lag ๆเมื่อกี้ เฮ้ยหรือกูขึ้นมาผิดทางวะ ก็ไม่ถูกไม่ผิดนี่วะเฮ้ยแล้วกล่องหายไปเลย ใช่ปะเนี่ย กูบอกเลยนะว่าถ้าจะไปฆ่าอะไรไปฆ่าไกลๆนะ ตอนนี้คือของกูหายไปหมดเลย โอ้ย
เฮ้ย
เอ็นกูก็หายแล้วกูจะเอาอะไร enchant ธนูกูวะ ดีนะ กูดีนะ กูอมของไว้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเซ็งว่ะ
<laughs>
เออรีบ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 ฆ่ากัน ตอนนี้มันกลายเป็นซอมบี้ละถึงเวลา รักษา พี่ก็ยอมแล้วเหมือนกันเฮ้ยหายแล้วเฮียอยาอยาอยาอย่าตีอีกรอบ ไหนตัวไหนขอให้ตัวที่กูรักษา นี่นี่ปาล์มกูเลข Infinity ได้อีกอันนึง
เจ๋ง
ได้สองเล่มสองเล่มเราต้องผ่านภารกิจนี้ไปด้วยกัน Infinity เอาไปอันเล่มหนึ่งไปกินแครอททองกันดีกว่าเว้ยมันจะได้ประหยัดที่แล้วก็กินด้วยกูมีไอ้แครอททองหกสิบสี่อันเอาไปครึ่งหนึ่งไปที่เหลือเราก็ต้องใช้เหล็กทำ anvil จะได้เอา Infinity ไปใส่กูทำตัว enchant กันแต่ว่าที่ผ่านมายังไม่มี stronghold เลยใช่ปะ
ต้องโฮอาจจะเกิดแต่เราอาจจะไม่เห็น
เฮ้ยปาล์มตายปะเนี่ยบอกกูทีว่ามึงไม่ตาย
รอด เกือบแล้วถ้ากูวิ่งเร็วกว่านี้นิดนึงกูตายละ
แมกมามันยืนขวางไม่ให้กูลงไปเก็บของอ่ะมันมีที่เกิดของไอ้แมกมาอ๋อกูเห็นละ
แต่ อ๋อเห็นละ
ของกูพังจากข้างบนเนี่ยแหละคำถามคือจะลงไปเก็บยังไง
เอาน้ำห้อยลงไปเก็บเอาไม่ได้
ต้องไวนะต้องไวกูเอากอกซ้าย
ชิบหายแล้ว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 
ปาม
ช่วยด้วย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 
ปาม ปาม ปามเร็วเก็บแอปเปิลทองโดบโดบโดบแอปเปิลทอง
โดบโดบโดบหมดเลย
ขึ้นมาเร็วขึ้นมา
โดบไปจัด
เดี๋ยวกูวิ่งลงไปเก็บเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูวิ่งไปเก็บเองกูวิ่งลงไปเก็บเองไปไปไปเพนเพนเพนไม่เอาอะไรแล้วไม่มีแล้วไม่มีอะไรแล้ว
โอเคโอเคขึ้นแล้ว
Let me go Let me go
อย่างนี้ดีกว่าอุ้ยโอ้โหโอ้โห
เราแวะค่ายนี่ก่อนดีกว่า blaze rod
เบสอะเหรอ
เออ
แต่เบสมันไม่เกิดนี่
เกิดถ้ามันมี spawner อะแต่ว่าเราแค่ต้องทำให้มันมืดมันไม่ยากเท่าไปในนรกหรอกหาในนี้แหละดีแล้วกั้นบล็อกนิดหน่อยก็พอให้มันมืดมืดอ่ะ
spawner มันมี เลยนะ
เฮ้ย Enderman Enderman จ้องดิจ้องดิฮ่าฮ่า
ฮ่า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 
เจ๋งตอนนี้คือถ้าเจอ stronghold ก็ได้พร้อมเลยอะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ Ender Pearl ครบอยู่ดีอะเฮ้ยแล้วทุก world ที่กูไปเล่นกูต้องเจอ biome น้ำแข็งเหรอวะทำไมเมื่อกี้มันเหมือนฆ่าแล้วมันกระตุกหรือมันอยู่ใต้ดินวะ
สตองโฮอะ
เออหรือว่าคิดไปเองวะหรือว่าแค่แบบฆ่าแล้วมันก็กระตุกอยู่แล้ววะ
ต้องขุดลงไปแล้วเหรอ มีอะไรอยู่ข้างใต้นี้จริง
จริงเหรอ
สตองโฮ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยวู้ฮู้
เฮ้ยแสดงว่ามันเกิดข้างล่างจริงด้วยเหรอ
กูเจอเลยแล้วกูเจอประตูเลย
เจอเลยเหรอประตูเลยเหรอ
นี่เลย
เฮ้ยสวยดิโอ้โหแต่เราก็ยังไม่มี Ender Pearl อยู่ดีอ่ะงั้นเราตั้งฐานไว้ตรงนี้เลยไหมแสดงว่าไอ้ที่มันต้องกระตุกนี่คือแบบไว้ให้บอกกูใช่ไหมว่ามันมันเกิดได้หา lapis เนี่ยตอนเนี้ยก็อีแค่ lapis นี่มันหายากขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยเจอแล้ว
เจ๋ง
อ่าในที่สุด
สักที
รูอยู่ไหนวะปาล์มแล้วก็ลืมทำสัญลักษณ์รูนี่นี่เจอหาธนูกันดีกว่า นี่พร้อมไหม เราต้องออกไปล่า Enderman อีกไป Enderman ปุ๊บเราก็จะได้ไปเจอหน้ามังกรสุดที่รักละ
สักทีเถอะวะ สักทีเถอะวะ
<laughs> ปึ๊บปึ๊บโอเค ไปกันเถอะจะวิ่งแต่หาแต่ Enderman แล้วกันนะจะไม่สนใจพวกเวนี่
ไม่สามชั่วโมงเหรอผมบ้าช่างของแท้อยู่ข้างหน้าไม่ใช่สิป่าฟ้าสิดูดิขออะไรไม่ก็เอาแต่อะไรไม่มาให้
ทองก็เยอะ เอ้ย เออว่ะ เออว่ะ เอาทองมาแลกไอ้นี่ไหมวะ โยนของมา
Two thousand years later.
เฮ้ย มาแล้วเว้ย เตรียมก่อนในที่สุด เออ <laughs> ในที่สุด ในที่สุด
ดูความแม่น
อย่าไปมองหน้า Enderman นะเว้ย เฮ้ย อันนั้นของกูนะที่ยิงโดนอ่ะ เฮ้ย อันนั้นก็ของกูอีกแล้วฝีมือกูทางนั้น โอเค กลัวมันง่ายไปเหรอ แค่นี้กูยังทรมานไม่พออีกเหรอคนดูบอก เอ้าพี่มันก็เป็นงี้มาตั้งนานแล้วพี่บ่นอะไรนักวะ เย้งโดนแล้วปึ๊บ โดนอีกอันนึงเหลืออันเดียว เฮ้ยโดนแล้วโดนหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว สักทีสักที
เจ๋ง อ๋อตีห่างได้โอเคเชียร์เนี่ยลายแยะ
ปึ๊บปึ๊บ ขอกูเหอะปล่อยกูไปสักวันได้ไหม Enderman เนี่ยไม่ Minecraft มันท้อขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ตายสักทีเฮ้ยพี่ครับ
เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ กูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วมันท้อเว้ยมึงตายสักที เอ้ย
เฮ้ยแม่งยิงมาหากู
อีกนิดเดียวเราทำให้สำเร็จ เฮ้ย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  โกรธอะไรนักหนาวะเนี่ย หัดปล่อยวางมั่ง เฮ้ยมันจะบินฉวัดเฉวียงลงมาแล้ว เหลือติ่งเดียวเหลือติ่งเดียว เหลือติ่งเดียว มันมาแล้วมันลงมาฉวัดเฉวียงแล้วปามปามปาม
เจ๋
ปาม
ง พัก
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้อ เฮ้
ตายแล้วทีไอ้ไอ้แย่ไอ้เวรกูทุบไข่ทิ้งด้วย
อ
ในที่สุดเราก็จะดู end screen โอ้ เชี่ย
Minecraft Java Edition
เราทำสำเร็จแล้วเพื่อน สิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำสิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำ
สิ่งสุดท้ายเหรอสิ่งสุดท้ายเหรอสิ่งสุดท้ายเหรอ สิ่งสุดท้ายเหรอเฮ้ยเฮ้ยขี้โกงเหรอ
สิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำ สิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำ
ขี้โกง มึงขี้โกง